Alright, what's good everyone? สวัสดีครับ วันนี้พี่พักจะมาสอนเกี่ยวกับ tense Future Continuous Future Continuous นะครับจะใช้โครงสร้าง will be ตามหลังด้วย verb ing นะครับ ทีนี้ครับจะใช้ใน สอง กรณีด้วยกัน กรณีแรกนะครับก็คือจะใช้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างต่อเนื่องครับ ยกตัวอย่างเช่น we will be studying all week next week ซึ่งแปลว่าพวกเราเนี่ยจะทบทวนหรือว่าเรียนหนังสือนะครับตลอดทั้งสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าครับโอเคทีนี้ครับคำว่า study ที่พี่พักพูดเมื่อสักครู่นี้ครับสามารถแปลว่าเรียนก็ได้หรือว่าติวหรือว่าทบทวนเนื้อหาก็ได้ครับ โอเค ทีนี้กรณีที่สองนะครับผมก็คือจะใช้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามันเป็นความเป็นประจำ ยกตัวอย่างเช่น they will be going back to school again next month. They will be going back to school again next month ซึ่งแปลว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับไปเรียนที่โรงเรียนในเดือนหน้าครับ โอเค ทีนี้มาดู keywords ของ Future Continuous ครับ สามารถใช้ at this time หรือว่า all ตามหลังด้วยอะไรก็ตามที่เป็นอนาคตนะครับ ยกตัวอย่างเช่น at this time tomorrow, all day, all night tomorrow night หรือว่า all month next month แบบนี้ก็ได้ครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับก็สามารถใช้ by the time หรือว่า when ก็ได้นะครับ โอเค และนั่นนะครับก็คือ tense Future Continuous หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม อย่าลืมกด like กด share นะครับ แล้วก็ hit the subscribe button. Thank you so much for watching and I'll see you guys in the next video. Peace.